เราก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะคะ อันนี้นะจะเป็นรถนะ
อืม
อันนี้มันเปื้อนสีนะ
ไม่เอา
อันนี้จะเป็นโถส้วมค่ะ
ฉันนี่เดี๋ยวขอ
ทำเองนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเตียงนอนค่ะ มีผ้าห่มแล้วก็มีหมอน
นี่แหละมันจะได้แจกเขากินขนเขามัน
อันนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกาค่ะ นะ
เห็นพวกนี่อยู่
แล้วก็จะเปิดได้
แล้วยังไม่ใครกินนะแค่ไป
นี่นะ แล้วก็ด้านหลังสามารถใส่ได้
มันกินฉัน
อันต่อไปนะคะ
มันมีใครกินฉันเลยกะทิแจใส่จานไหนยายเขียวเหม็นหนาว
นี่ค่ะอันนี้ เป็น
น่ะจักรยานแกกระจอดอยู่นั่นยังไม่มาเอาเลย
นาฬิกา เอ้ยเป็นพัดลมค่ะ
บอกแกหยิบจักรยานมาบ้านฉันสั่ง
ห้องต่อไป
ทีนี้แกเลยว่าเฮ้ย
ไปดูกันเลยนะคะแป๊บนึงนะคะ
บอกขนาดตีห่าครึ่ง
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็ยังไม่มีบาร์บี้ตัวไหนมานอนนะแล้วก็นี้ค่ะจะเป็น
แกยายเขียวว่า หายนอนไปถ้ากล้าไปไม่ไปหรอกโทรทีนี้โทรไปปลุกไอ้ตุ่ม
ทีวี อันนี้เป็น พัดลมค่ะแล้วก็
ส่วนหลานก็ไม่ได้บอกเวลา
นี่ก็เป็นพัดลมเหมือนกัน
ขับรถไปตามหลาน
อันนี้นะคะจะชื่อว่า
คนนั้นก็นอนคนคนนั้นก็นอนแต่ก็เลยไม่ได้นอนลูกชายกับเดี๋ยวแม่ก็เรียกเรียกปุ๊บมีตังมาแล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวเด้อไอเด้อ
บาร์บี้ Summer Go อันนี้เป็นหมอนนะคะสองใบแล้วก็ ตัวนี้ชื่อว่าแพนเค้กแล้วก็นี้เป็นอุปกรณ์ทำสไลม์นะคะ
ก็ก็นอนก็นอน
แล้วก็ตัวนี้ชื่อกิฟซี่ค่ะ เราเอามาเล่นด้วยนะ
เออไม่มันไอ้คนหนึ่งนอนไหนนอนแหไอ้คนที่เสร็จแล้วพอเข่าไปถึงบ้านก็
ก็ไปดูห้องต่อไปเลยค่ะลืมรีวิว ชั้นใต้ดินนะ นี่ค่ะชั้นใต้ดินก็จะเป็นกล่องเก็บของ
ตะวันนัดกันจะหกโมงกันที่จะเอาจักรยานไปนอนนัดกันที่หักคือคืนเห็นหนหนี
ไปดูห้องต่อไปเลย นี่ค่ะคือห้องต่อไปก็จะมีเตียงนอน
หมา
แล้วก็มีโคมไฟสามารถเอาออกได้
เอาก็ทิ้งไว้ต้นนี้นะ
ก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ
ฉันหมามาเช้าไปนี่แหละนะจักรยาน
แป๊บนึงนะ นี่ค่ะเราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ ใส่
ต้อง
ก็เดี๋ยวปิดนะ
มันสั่ง
เนี่ยก็ปิดเปิดตรงนี้
บอกกันเจอใครมันต้องหาหามาหาฉัน
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนก็จะมีบาร์บี้นอนเล่น
พอดีหลานจับมาเลยมันทำ
iPad แล้วก็เตียงนอน นี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เห็นไหม
ว่ายน้ำตั้งแต่
เชลซีค่ะ สวยมาก ไปดูห้อง อันนี้เป็นเตียงสองชั้นนะ แต่ว่าตอนนี้บินได้เราก็เลยไม่เอาบนไดมา อันนี้เป็นหมอนค่ะเอลซ่า แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นบาร์บี้ จ้า อันนี้ก็ จะเป็นกล่องเก็บของน้องเรามานะ ให้น้องเรามาช่วยอ้าวมาช่วยรีวิวเลยพี่ถ่าย
จะเอ๋
นี่นะน้องเนาะเร็วรีวิว
อันถึงอันไหนแล้วล่ะ
นี่ นี่ก็จะเป็นกล่องเก็บสลามนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บสลามนะ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นกล่องรองเท้านะ
มีแท้ไม่แท้รวมกันนะคะ
มีเทนี่น่ารักนี่ของยาคู
อันนี้ไม่ได้แท้นะ เป็นรองเท้าบูท
อันนี้นะคะ
ก็ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะ นี่ค่ะ
อันนี้อันกรอบไปนะคะก็จะเป็นกล่องเก็บของค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม็ก
เป็นลิ้นชักนะ อันนี้เป็นกระจกค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระจกนี่เป็นที่แม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถานี่ไข่มุกแม็กนี่ก็แม็กที่อันนี้นะคะแม็ก
เดี๋ยวเราขอเก็บของกันนะคะ
กล่องค่ะเดี๋ยว
อันนี้นะคะจะเป็นไฟฉายเปิดได้
อันนี้ก็จะเป็นแก้ว
แล้วก็เป็นอะไรนะคะ เป็นที่ทำ มีแก้วสีเหลืองแล้วก็นี่ค่ะแท็บเล็ต
แก้ว ใช่แล้วค่ะนึกว่าจะเปิดได้มันคมนะคะ
เอาเก็บไว้ที่เดิม
เดี๋ยวไป
แล้วเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนี่เลย
นะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยทำสลามนะคะ แต่ทำมาเป็นเก้าอี้
ทำไว้ให้บาร์บี้นั่งกินกาแฟนะคะอันนี้ทำเอง
อันนี้ก็จะเป็นเอิม
เอาจากพัสดุที่เหลือใช้นะก็เอาไว้ที่เดิมนะ
พัส อันนี้เขายังไม่รู้เลยค่ะ
อย่างต่อไปนะคะอันนี้
นะคะ
ก็อันนี้เป็นสมุดไม่ได้สำรองอันนี้เป็นสมุดสำรองแล้วก็อันนี้เป็นสมุดที่เต็มแล้วแล้วก็อันนี้นะคะจะมีหวีเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะห้องนี้เลยนะคะก็จะมีหมอนแล้วก็
ห้อง นอน
เตียงนอนน้องได้สองคนนี้ชื่อ บาร์บี้ดัสไปดูห้องต่อไปกันเลย
คนรับใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอน
อันนี้ชื่อหอ
หอม
หออันนี้ชื่อหอมนะคะเป็นลูกอันนี้ชื่อว่า ต้นหอมนะคะก็จะ
หอม ชื่อชื่อคล้ายๆกันมากเลยค่ะ
ไปดูห้องต่อไปกันเลย
ก็จะเป็นเอ่ม
คืออุปกรณ์เป็นเครื่องบินนะคะสีแดงแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊ก
บุ๊ก
อันนี้เป็นสกุชชี่
กุชชี่
ให้บาร์บี้นะคะ
สำ อุ้ยเปียกมากเลยค่ะ
มัน <laughs> มันเปียกนะอย่าบอกเยอะ มันไม่ได้เปียกน้ำนะคะน้องเราแกล้ง อย่างต่อไปนี่ค่ะจะเป็น
โอ้ก็
อุปกรณ์เก็บข้อสอบ เป็นห้องไอสคูลนะคะไปเรียนอะเห็นนะเพราะว่าสอนเด็กอันนี้เป็นนาฬิกาค่ะ
กา ที่ที่หนูให้พี่มือนะคะ
อันนี้ก็เราชื่อมือแหละ
อืม
นี่เลยโอ้
เออ อันนี้ก็จะ
นี่นะคะเป็นโน้ตบุ๊ก
บุ๊กน่ารัก
ทำเองนะ
น่ารักนะ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะครัว
อันนี้
แล้วไปดู ห้องต่อไปกันเลย
นี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อันนี้เปิดได้เราชอบมากเปิดให้ดู
หนูก็ชอบค่ะแต่ว่ามันเลอะเทอะมากเลยค่ะ
นี่ มันเลอะนะเพราะว่าบาร์บี้มันขี้ <laughs> เราเอาดินน้ำมันมาอันนี้เป็นน้ำไว้อาบน้ำนี่ก็เหมือนกันนะคะก็มีน้ำจริงอันนี้นะคะก็จะเป็นคริโรอิ
อิลิ
อันนี้นะคะ
เครื่อง
คือ
เครื่องซักผ้าค่ะ
ใช่ก็จะมีชุดอยู่ข้างในเห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นอ่าง
อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำผู้ใหญ่
อ่างอาบน้ำค่ะ
เออต่อไปไปดูห้องต่อไปเลยห้องนี้นะคะก็ยังไม่มีบาร์บี้ค่ะก็จะมีหมอน
มัน
ทำเองแล้วก็เตียงนอนก็ทำเองนี่นะคะก็จะมีมงกุฎมี
เตียงนอน อันนี้คือแอร์นะคะ
มีสร้อยคอค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์
ครีม
เออมีหลายอย่างนะคะเราขออนุญาตไม่รีวิวแล้วก็มี ถังขยะมีเขาเรียกว่าอะไรต่อ เออรถเข็นเด็กนะคะแล้วก็เป็นเก้าอี้ เก้าอี้เอามาจากทำเองนะ
ดูนะข้างในนะคะมันมีอะไร
จะเป็นแอร์ค่ะข้างในไม่มีอะไร
ข้างในว่างว่างเปล่านะคะดูนะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แล้ว
ดูนะคะดูนะคะ
ตามจริงมันมีอย่างนะไปดูห้องต่อไปเลยร้านนะคะก็จะมีเอ่อ เอ่อเค้กแล้วก็พวกที่ห่อ
นี่
นะคะไปดูห้องต่อไปกันเลย
เลย
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นที่คิดตังค่ะ
แล้ว
ก็จะเป็นที่ใส่ตังนะ
ดูนะคะมันกดได้เลยนะ
ตรงนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์
นี่ค่ะดูนะคะดูนะคะมันกดได้ติ้งติ้งติ้ง
อันนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำเด็กนะ
แต่
อาจจะไม่เห็นมันมืด ก็จะมีตะกร้าผ้าค่ะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ
นี่ นี่ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะคะดู
แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งอ่างอาบน้ำค่ะอ่างอาบน้ำทำเองนะก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
โต๊ะเครื่องแป้ง
ตัวเครื่องแป้งจะออกได้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ
นี่นะคะ
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บชุดกระโปรงยาวเอาเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูนะเป็นชุดที่เราทำเองนะ
ห้อง ชุดแต่งงานค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็ดูดิมันมีรอยแม็กอยู่เห็นไหม ต้องใส่ชุดสวมข้างในมันเป็นชุดใส่ไงไม่งั้นเรามันจะโป๊นี่เป็นผ้าคลุม แล้วเราขออันนี้นะคะจะเป็นชุด งานเต้นรำค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดราตรีก็ราตรีค่ะ ราตรีเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันนะคะห้องต่อไปนะคะก็มีเก้าอี้อันนี้ขออนุญาตไม่เปิดนะ
อี นะคะ
แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นคิตตี้
ผู้รับใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อมาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเปิดก่อน
ลิปสติกนะคะอันนี้เป็น
อุ้ย
อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะ
เดี๋ยวท่านผู้ชม
ถ้าถ้าไม่เชื่อว่าเราถ่ายกล้องจริงก็เอามา
ถ้าท่านผู้ชมดูนะคะมันถ่ายได้จริงค่ะ
เอา เอานี่ นี่นี่เห็นไหมเห็นโทรศัพท์ไหม
นี่นะคะ ดูนะคะ
พอแล
มันถ่าย้ได้จริงนะคะดู
วมันจะเปื้อน เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ
มันถ่ายได้
นี่นะคะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
เป็น
ของเพื่อนเราเอ้ยของเรานี่แหละ เปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยวค่ะมันเปิดยากค่ะ โอ้ย
คอมพิวเตอร์ดีนะคะแล้วก็สามารถถอดตรงนี้ออกได้ตั้งลองดิ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บห้องก่อนที่แฝงชุดค่ะเอาคิตตี้นี่นะคะก็จะเป็นกล่องเก็บของนี้น้องเราชอบมาก
นะคะไม่ชอบอะไร เหมือนกล่องสมบัติเลยค่ะโอ้ยเอาเปิดได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นถุง
ถุงถุงอันนี้เราจะไม่รีวิวนะคะเพราะว่ามันมีทองปลอมกับถ้วยเห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผม
มันเป็นที่คาดผม เป็นไม้กระทา
ค่ะแล้วก็
แล้วก็เป็นกระเป๋า
กระเป๋ากระจก
กระจกค่ะกระจกให้ดูดีๆ
ดูนะ แล้วก็หว
หวี
ี
เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของก่อนนะ
ก็หวีผมคนได้จริง
ค่ะแล้วก็เอาออกมาแล้วนะเป็นลิ้นชัก
อันนี้ก็จะเป็นโลม้วนผม ที่ติดอันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะคะดูนะคะอัน
เดี๋ยวเราขอแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นใบตรวจข้อสอบนะเราทำเอง
นี้ อืม
นี่ ไม่ ไม่ให้ให้นะคะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของแล้วนะคะนี่เป็นชุดสั้นนะก็อันนี้จะเป็นชุดผีเสื้อ
นะ อันนี้ชุดสั้นเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดโชนม ชุดเกาะอกอันนี้ชุดเกาะอกพูดผิดนะคะอันนี้ก็เป็นชุดแบบเนี้ยนะอันนี้มันพังแล้วเราก็เลยไม่ได้ให้บาบี้ใส่นะแล้วก็เป็นชุด ลายสดอันนี้ก็จะเป็นชุด เอ่อลายดอกคันตะวันเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันนะห้องต่อไปจะเป็นห้องครัวอันนี้เป็นกระทะอันนี้ก็จะเป็น ฝากระทะแล้วก็เป็นฝากระทะแล้วก็อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ
อันนี้ก็
ก็จะมีถุงมีขวดน้ำเอ้ยฝา
ถุง เห็ด
ฝามันตกนะคะแล้วก็มี น้ำไม่มีนะคะแล้วก็เป็นแก้วค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันนะ
ก็จะเป็นชาม
ก็จะมีจาน อันนี้เราจะเปิดให้ดูนะเยอะมากเราจะถ้าใครอยากให้รีวิวบอกได้นะเพราะว่ามันเยอะจริงๆบอกไม่ถูกเยอะ
โอ้ อันนี้อันนี้ก็โฟมนะคะ
เป็นข้าว
ค่ะ
เนี่ยเยอะมากขออนุญาตไม่รีวิวนะ
อันนี้ แล้วก็แฟ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันนะนี่นะคะก็จะมีหม้อหุงข้าวขออนุญาตไม่เปิดนะ
แล้วก็แก้ กัด แล้วก็กระทะนะคะ
ไม่ใช่กระทะเตาแก๊ส
เออค่ะตะแก๊ส
อันนี้จะเป็นหม้อเนี่ยเป็นสเต็กนะเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเออ
อันนี้เป็นปลาแซลมอนใส่ไข่ด้วยอันนี้นะคะก็จะเป็นเตาแก๊สอันนี้เป็นเตาแก๊สไฟฟ้านี่เป็นปิ่นโตขออนุญาตไม่เปิดแล้วก็กระทะอันนี้น้องเราชอบสุดโลกวาย
อ่าขอรีวิว อะไรกับพี่เหมย
เร็วตังมันจะเสียเวลา อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนะคะขออภัยด้วย
อันนี้ อันนี้ก็จะติ๊ดติ๊ดติ๊ดได้แล้วก็จะเปิดปั๊บ
พิซซ่าหมุนได้นะเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของก่อน นะคะก็จะมีแต่ไอติมนะ เราทำเองนะไอติมอันนี้ก็มีไอติมทำเองจากดินน้ำมันแล้วก็สับปะรดดินสอนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ
ก็จะเป็นบอลเลตนะคะ
ไว้ทำสลามได้นะแต่ว่าเราขออนุญาตไม่ไม่ให้นะเพราะว่าเราจะ เออเราไม่มีที่ไว้ก็เลยเอาเก็บไว้ในห้องครัวนะ
ตีห้าครึ่งไปตกจะโมงนึงยังไม่ได้ไปเลย
เร็ว นี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูภาพรวมนะคะภาพรวมภาพรวมตรงนู้นด้วย
อาบน้ำจะเขียวจะเหม็น
บ๊ายบาย วันไหน